จับเคร้อยล้าน หลังบุกตบป้าเป้า นักกิจกรรมกลางสกายวอล์ก เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านยังจำเขาคนนี้ได้ค่ะ เคร้อยล้านนะคะ ที่เคยเอางูไปปล่อยหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์กลางกรุงเทพมหานคร ล่าสุดเคร้อยล้านกลับมาอยู่ในความสนใจของสื่อมวลชนอีกแล้ว อยู่ในความสนใจของสังคมอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เข้าไปบุกตบป้าเป้าค่ะ ในขณะจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ วาดแมวหยุดขัง เกิดเหตุนายคเนศพิษณุเทพหรือเคร้อยล้าน บุกเข้าไปตบวรวรรณแซ่อังหรือป้าเป้า นักกิจกรรมที่กำลังร่วมกิจกรรมกับกลุ่มเดมโฮปจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์วาดแมวหยุดขัง เพื่อคืนสิทธิการประกันตัวให้กับนักโทษทางการเมือง บริเวณสกายวอล์ก ก่อนเกิดเหตุเคร้อยล้านได้เดินเข้ามาพูดคุยกับป้าเป้าสั้นๆ ก่อนจะตบป้าเป้าอย่างแรงจนล้มลงกับพื้นค่ะ จากนั้นจึงเกิดเหตุชุลมุนขึ้น เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาควบคุมตัวเคร้อยล้าน เพื่อนำส่งสน.ปทุมวัน โดยเคร้อยล้านกล่าวว่ารับไม่ได้กับการว่าร้ายสถาบันจึงลงมือก่อเหตุ